ก็สวัสดีครับวันที่สิบแปดมกราคมครับ วันนี้ ผมก็ได้จะมา หามิ้มนะครับก็เป็นคลิปแรกของปีหกเจ็ดนะครับ ที่ออกหามิ้มนะครับ ก็เมื่อวานผมก็ได้ มาเลาะดูผึ้งนะครับก็ เจอมิ้มไปเก้าลังนะครับ วันนี้ก็จะมาเอานะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้คนติดตาม เพิ่งจะถึงร้อยนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูรังมิ้มกันนะครับ รังแรกครับ ก็ไม่แน่ใจว่า กลัวจะเป็นมิ้มอ่อนนะครับรังนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็จะอยู่ติดทางนะครับ อยู่บนกอข่อยนะครับต้นข่อยนะครับ กันนี้ครับ ดำๆนี่ครับ ครับดำๆอยู่กลางจอนะครับ ก็กอข่อยค่อนข้างหนานะครับ ลุยเลยครับ รังที่หนึ่งนะครับ ผมก็ได้เจาะ เป็นทางเข้าไปนะครับ ดำๆครับ ก็เป็นมิ้มอ่อนจริงๆครับเพิ่งมาเกาะครับ ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ไม่มีรังเลยนะครับเพิ่งมาเกาะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูรังที่สองครับผม ก็จะเจอแต่รังเล็กๆนะครับ รังเล็กอยู่ประมาณสี่รังนะครับที่ผมเจอเมื่อวานครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูรังที่สองกันเลยครับ มาถึง รังที่สองแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ เริ่มเข้าหน้าร้อนนะครับ ผึ้งมิ้มก็จะเริ่มเข้า ขอบคลองนะครับ หน้าร้อนนะครับก็ เริ่มเข้าฤดูการหามิ้มแล้วครับ โอเคครับ ก็รังที่สองก็เป็นรังเล็กๆนะครับอยู่บนต้นมะขามนะครับ ครับดำๆนะครับ ไปดูบนต้นเลยครับ ขึ้นมาถึงแล้วครับรังขาวๆครับน้ำหวานปิดตาสวยเลยครับ ปิดตาสวยๆเลยครับ ก็นี่ครับรังที่สองครับ รังเล็กๆแต่ว่าลูกสวยนะครับแล้วก็ น้ำหวานปิดตาเลยครับ น้ำหวานดีมากครับ โอเคครับผม ดูรังที่สามกันครับ ก็มาถึงแล้วนะครับรังที่สามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ทั้ง YouTube และเพจนะครับ ชื่อพรานแจ็คหมายแตกนะครับ ดูกันเลยครับ ก็รังที่สามก็รังเท่าๆรังที่สองเลยนะครับ ก็อยู่บนต้นข่อยนะครับ ก็ไม่ไกลจากรังที่สองเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สามร้อยเมตรนะครับ ไปดูรังกันเลยครับ นี่ครับ รังที่สามนะครับ ลุยเลยครับ ก็รังที่สามก็เป็นมิ้มอ่อนนะครับ เป็นมิ้มอ่อนนะครับ ก็ปล่อยไว้คืนครับ ไม่เอานะครับรังนี้ครับ เดี๋ยวไปตามหาไปดูรังที่สี่กันเลยครับ ก็ถึงแล้วนะครับรังที่สี่ครับ รังนี้ ก็จะเอายากนิดนึงนะครับอยู่สูงแล้วก็ขึ้นยากนะครับ ดูรังกันเลยครับ อยู่สูงนะครับรังนี้ครับ ย้อนแสงนะครับ ครับดำๆอยู่กลางจอนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ดูพุ่มที่มิ้มอยู่นะครับ ก็เอายากเลยครับรังนี้ครับ แต่ก็รังสวยๆครับรังกลางๆนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรังนี้รีบตัดเอาเลยนะครับเพราะว่ามดเยอะครับ มดดำเยอะมากครับ ขึ้นเต็มขาเต็มแขนผมเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันข้างล่างครับ ครับรังที่สี่ครับ ก็รูป สวยๆครับย้อนแสงครับผม ดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับ รังที่สี่ครับหัวน้ำปิดตานะครับ หัวน้ำปิดตาครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปชมรังที่ห้าครับ นี่รังที่สี่ก็จะเหลืออยู่ห้ารังนะครับผม ไปดูกันครับ อันนี้แล้วครับเจออีกแล้วครับรังหนึ่งครับ เป็นรังที่สิบแล้วนะครับของวันนี้นะครับ ก็อยู่บนต้นมะขามนะครับเพราะว่าตอนกลับผมก็จะแวะดูตรงที่ว่าผมยังไม่ได้ดูดูนะครับ บนต้นมะขามนะครับก็รังไม่ค่อยใหญ่ครับดูครับ ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ดำๆนี่ครับ ครับดำๆอยู่กลางจอเลยครับ ลุยเลยครับรังนี่ อาจจะเป็นมิ้มอ่อนครับ เป็นมิ้มอ่อนนะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับน้ำหวานก็มีอยู่ครับนิดๆเดี๋ยวปล่อยไว้วันหลังค่อยมาเอาครับ โอเคครับ เมื่อกี้ก็รังที่ห้านะครับที่ว่าเป็นมิ้มอ่อนนะครับ นี่ก็รังที่หกครับ ย้อนแสงนิดนึงครับ รังที่หกนะครับอยู่ไกลก็รังนี้นะครับ นี่อีกรังนึงครับ อยู่บนกอไผ่น้ำนะครับ ครับ ก็เจอเพิ่มอีกสองรังนะครับรังใหญ่ๆเลยครับ เจอเพิ่มอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็รังเล็ก หาไม่เจอนะครับที่เจอเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเอารังนู่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มนับใหม่เลยนะครับรังนี้เป็นรังที่หกนะครับว่าจะได้กี่รังนะครับวันนี้ มีสิบสองรังนะครับที่เจอนะครับวันนี้ ลุยนะครับ ก็รังที่หกก็จะไม่เอานะครับ เพราะว่าเหมือนรังจะแก่นะครับ เราคล้ายๆว่า ไก่จะล่างนะครับรังนี้แม่ค่อนข้างเหลือน้อยครับ แม่เขาหนีแล้วนะครับ เหลือน้อยครับ ลูกอ่อนก็ไม่มีนะครับน้ำหวานก็ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยครับรังนี้รังที่หกนะครับเดี๋ยวไปเอารังที่เจ็ดดีกว่าครับเจ็ดก็อยู่ไม่ค่อยสูงนะครับ แต่ว่ากอไผ่หนาหนาตึ๊บเลยครับกอไผ่ครับเป็นไผ่น้ำนะครับ รังนี้คิดว่าน่าจะสวยครับ ไหนลุยเลยครับ เจาะร่องขึ้นไปครับ โอ้โหหนามากครับ ที่เจ็ดครับก็เพิ่งเจาะขึ้นมาถึงครับ ใช้เวลาเจาะนานมากครับ ก็โดนไปแล้วครับแม่หนึ่งนะครับตรงมือ ตัดคอน โดนไปแม่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างล่างนะครับค่อนข้างจะเอาลงยากนะครับ โอเคครับผม ก็นี่ครับ รังที่เจ็ดครับ หวานปิดตาครับ เดี๋ยวไปเคาะแม่ออกแป๊บนึงนะครับ ครับเคาะแมวแล้วครับ น้ำหวานปิดตาสวยๆครับ ลูกก็สวยๆครับ ครับ รังที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปเอารังที่แปดกันครับแปดเกิดอยู่สูงเกินครับ รังนี่ สงสัยจะไม่ได้เอาครับเอายากครับเพราะว่า ขึ้นยากครับ นี่ครับ อยู่กลางจอเลยครับรังที่แปดนะครับ มันไม่ค่อยมีที่เหยียบครับ เป็นกอไผ่น้ำนะครับ ก็สูงครับถ้าว่าไม่สูงก็จะขึ้นเอาอยู่ครับ เสียดายครับรังงามๆนะครับ ขนาดจะฝ่ามือนี่แหละครับ รังที่แปดครับ เดี๋ยวไปดูรังที่เก้าดีกว่าครับ อ้าวเจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว นี่ เมื่อกี้รัง รังที่แปดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับรังที่เก้าครับรังไม่ใหญ่ครับ อ๋อเพิ่งเจอครับรังนี่ ครับ ก็อยู่ไม่ค่อยสูงครับเดี๋ยวลุยเลยครับรังนี่เจอเพิ่มเรื่อยๆเลยครับ ตั้งใจมาเอาเก้ารังนะครับแต่ว่ามาเจอเพิ่มสามสี่รังห้ารังนะครับสี่รังแล้วครับ แต่ลุยเลยครับรังที่เก้าครับ ก็นี่ครับได้มาแล้วครับ รังที่เก้าครับผมน้ำหวานโอ้โหอย่างสวยครับ ปิดตาฉ่ำๆเลยครับผม ลูกก็ถอดไปแล้วชุดหนึ่งครับ รังที่เก้านะครับ ก็เหลืออีกสองรังนะครับที่ผมเห็น อยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับ แล้วก็ จะอยู่ต้นมะขามอีกสองรังนะครับ อันนี้ก็รังที่เก้า เดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆครับว่าจะได้กี่รังครับวันนี้ ว่าจะเจอกี่รังนะครับวันนี้ โอเคครับไปเอารังที่สิบครับ เดี๋ยวมีพานใหม่มาแนะนำครับผม
รถจอดอยู่ไหนแจ็ค
เออจอดอยู่นี่ ก็มีน้องอยู่ในบ้าน เข้ามาหาครับจะมาช่วยเอานะครับ ก็ได้แนะนำมือใหม่นะครับพานมือใหม่ครับ นี่ก็เป็นพานมือใหม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พานโอเว่นครับผม ก็มาเจออีกรังนึงครับ ต้องงานสองรังนี่ก็จะเป็นรังที่สิบนะครับ ก็น่าจะเป็นมิมอ่อนครับรังนี้ รังเล็กๆเลยครับ หรือว่ามีรัง ครับดำๆครับ เดี๋ยวลองควรดูครับ ก็มีรังอยู่ครับ เหมือนจะเป็นมิ้มตัวผู้นะครับ ก็รังไม่ค่อยใหญ่นะครับ นะครับเนี่ย ก็มีน้ำหวานอยู่นะครับ เดี๋ยวตัดคอนเลยครับ ก็จะเป็นมิ้มตัวผู้นะครับ ก็นึกว่ามีน้ำหวานไม่มีนะครับ ครับแบบนี้นะครับ โอเคครับรังที่สิบครับเดี๋ยวไปเอาอีก สองรังครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับใกล้ๆกันครับโอเคครับ นี่ก็เป็นรังที่สิบเอ็ดนะครับก็มาอยู่ตรงเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นรอยที่ผมตัดปีที่แล้วนะครับ ก่อรังไม่ค่อยใหญ่ครับ กล่องคือลายๆวะ ก็ค่อนข้างหนานะครับเดี๋ยว ตัดไปสักนิดนึงค่อยดูนะครับรังที่สิบเอ็ดครับ รังที่สิบเอ็ดนะครับ น้ำหวานปิดตาครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเอารังที่สิบสองครับผม
ตอนนี้นะครับพรานแจ็คกำลัง ทำช่องขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือรังที่สิบสองครับก็อยู่สูงจัดเลยครับ ครับ นี่นะครับพรานแจ็คก็ขึ้นไปถึงรังแล้วนะครับ นี่ครับ รังนี้อยู่บนหัวพรานแจ็คนะครับ ใบไม้มันบังครับ อันนี้ก็ต้นไผ่น้ำนะครับ เอายาวจัดเลยครับรังนี้ อันนี้ตัดคอนเรียบร้อยครับพรานแจ็คตัดเรียบร้อยแล้วครับ
ครับรังที่สิบสองนะครับ หัวน้ำหวานอย่างสวยครับผม ก็รังก็แก่ไปนิดนึงครับ แต่ว่าน้ำหวานนี่สุดยอดครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเอารังสิบสามกับสิบสี่นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับรังที่สิบสามนะครับ ก็อยู่ข้างล่างก็มองไม่เห็นนะครับ ครับดำๆกลางจอเลยครับ รังที่สิบสามนะครับ ก็ ขึ้นมาคนเดียวนะครับ ก็จะอยู่ปลายๆนะครับก็จะไม่ได้ถ่ายนะครับรังนี้ครับเดี๋ยวรอไปชมกันข้างล่างครับ ก็กลัวเป็นมิ้มอ่อนอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ รังที่สิบสามนะครับ ก็อยู่บนต้นมะขามนะครับ เหลืออีกรังนึงครับรังไม่ค่อยใหญ่นะครับอยู่ต้นมะขามเหมือนกันนะครับ ไปรอดูกันนะครับ เหลืออีกหนึ่งรังรังที่สิบสี่นะครับรังสุดท้ายก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ โอเคครับถึงแล้วนะครับ เป็นต้นที่ว่าผมเคยมาเอาผึ้งนะครับ ขาวๆนี่ครับ ที่คลิปก่อนๆจะเป็นผึ้งอ่อนนะครับ แต่ว่าน้ำหวานเต็มนะครับ ก็ว่าจะเอาไว้ก็กลัวมันหนีนะครับ ก็เลยเอาไปนะครับผึ้งนะครับ ก็จะมีมิ้มอยู่ข้างบนรังผึ้งรังไม่ค่อยใหญ่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูบนต้นครับ ดูข้างล่างมันย้อนแสงนะครับรังเล็กมองไม่ค่อยเห็นครับ ก็ไม่รู้ว่าอะไรกินนะครับ รังหวนหวานหายหมดแล้วครับ ผลงานก็ จะประมาณนี้ครับ ได้แปดลังนะครับ ก็เอาไม่ได้หนึ่งลังแล้วก็ อีกหนึ่งลังก็เป็นผึ้งเป็นมิ้มก็ ใกล้จะล้างแล้วนะครับ ก็เลยไม่เอานะครับ ที่เหลือก็เป็นมิ้มอ่อนนะครับ ก็เจอทั้งหมดสิบสี่ลังนะครับผม ก็เมื่อวานผมไปเลาะหาดูผึ้งก็ไปเจอเก้าลังนะครับ มิ้มนะครับ ก็พอไปเอาก็ ไปเจอเพิ่มนะครับ ห้าลังนะครับ ผลงานก็จะประมาณนี้ครับ สวยๆนะครับ น้ำหวาน นี่ก็เป็นมิ้มตัวผู้นะครับ ก็ไปตัดคอนมันก่อนนะครับ ก็ไม่รู้นึกว่าแต่ไม่มีน้ำหวานนะครับนึกว่ามีน้ำหวานครับ พอตัดมาก็ไม่มีนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นของรังนี้นะครับ ขาดนะครับ ผลงานก็ แปดลังนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ